สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อมาพบพ้อกับปูนาสาวลาวเนาะพี่น้องกับบรรยากาศสีเช้าๆเนาะมื้อนี้ก็มาตลาดแต่เช้าเนาะพี่น้องมาท่ารถโดยสารเนาะเพื่อที่จะไปโรงหมอพาแม่ไปโรงหมอเนาะพี่น้อง อืม สปูก็บ่ได้เลี้ยงงัวเนาะพี่น้องหยุดเลี้ยงงัวหนึ่งมื้อเนาะมื้อนี้ให้พ่อไปแทนเนาะพี่น้องสปูสิพาแม่ไปเนาะ บ่ได้ไปสวรรค์พู้นเนาะพี่น้องก็บ่เคยไปคนเดียวจักเทื่อเนาะแต่ว่ามื้อนี้สิพาแม่ไป คนเดียวครั้งแรกเนาะพี่น้อง
ไม่ยังค่ะ
อืม ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะมันก็สิยากยากแหน่เนาะพี่น้องตัวเองก็บ่เคยเข้าสวรรค์ผู้เดียวจักเทื่อเนาะพี่น้อง ก็แล้วบ่เคยอั่นขี่รถจักรเข้าเนาะแต่ว่าสาวปูก็ขี่รถจักรมาแล้วก็จอดไว้ในตลาดเนาะพี่น้องฝากรถไว้เนาะแล้วก็ไปขี่รถโดยสารเนาะพี่น้องก็สินั่งท่ารถโดยสารซะก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดยาย
เจ็บหูหั่นแหละ
เจ็บหูเลยพี่น้องเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเนาะเจ้าก็เคยไปบ่สวรรค์แม่
พ่อแม่บ่เคยไปลูก
<laughs> บ่เคยไปสวรรค์เนาะพี่น้องทางลายเขาไปลิ้นเนาะแต่ว่าอันนี้ไปหาหมอเนาะอู้ อกบักใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย ทางลายเขาไปลิ้นแต่เพิ่นไปหาหมอเนาะตอนนี้สปูกำลังนั่งท่ารถโดยสารเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าแล้วเนาะแต่ว่ารถโดยสารบ้านหลักสามน่ะออกแล้วแต่ว่ามาท่ารถสายทางเนาะพี่น้อง
เคยค่ะ
นั่งท่าสักคราวหนึ่งเนาะ ในศาลานี่แหละ คนอื่นไปลิ้นแต่ว่าสปูได้ไปหาหมอ <laughs> แตกต่างกันแฮงเนาะพี่น้อง อ่าพ่อก็เลี้ยงงัวท่าเนาะมื้อนี้หั้นนะสปูก็จบการเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นไปเลี้ยงงัวท่าเนาะ
ไม่ใช่หลุดมันก็ไม่นะ
ให้ใส่รถนั่นล่ะท่ารถเนาะพี่น้องท่าจักคราวหนึ่งเนาะ ตอนนี้เนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือรถโดยสารเนาะรถโดยสารมาพอดีเนาะ คนในรถก็หลายหลายเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิไปฮอดพู้นจักโมงเนาะพี่น้องก็รอท่าเนาะ
ขึ้นทางนาแล้วเด้อขึ้นทางนาแล้วเด้อ
เครื่องของในรถก็หลายหลายเนาะอืมเพิ่นก็จอดเอาคนตามสุดทางเนาะพี่น้อง
นางอันนี้เรื่อง แล้วว่านะ
จอดเอาคนพร้อมอีกเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เป็นรถโดยสารประจำทางเนาะ
นั่งนั่งนั่ง
อืม
ได้แล้วสำเร็จสำเร็จ
คนก็สิแออัดเนาะพี่น้องมันบ่มีตั่งทางกลางเนาะ
การจะมาการจะต่อ
อืม
นั่งลง
เปล่าได้นั่งตานะ
นั่งลงเจ้าฮะ นั่งลงเจ้าฮะ
เข้ามาเจ้าไม่ได้สบายคนสวัสดิ์ได้เออ
อืมอืมบ่บ่ เออ
ก็สิลำบากเติบนะพี่น้อง <chuckles>
ไปจองเลย บ่ยาก
เบิ่งน้องนี้
นั่งดีๆได้
อืม
ยายเอ้ย
รถก็ จอดนะพี่น้องฮอดบ่อนจอดเพิ่นก็จอดเนาะ แหม นี่แหละรถโดยสารนะพี่น้องก็สิแออัดแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ก็ยังดีที่แบบว่าอากาศมันเย็นเนาะพี่น้องมันบ่ร้อนเนาะ มันก็สิโล่งๆพี่น้องเอ้ย
เขามาพา
พี่น้องฮอดบ่อนนี้เพิ่นก็จอดเอาแม่ค้าไปขายเครื่องเนาะพี่น้อง
ทีนี่มึงมีปลาดุกบ่
นี่
ฟังแล้วกูถามมึงมีปลาดุกบ่
เพิ่นก็สิไปขายอยู่ตลาดพู้นเนาะพี่น้อง
เออก็นอนนอนได้กลับมากูสิแบดอก
มันนี่ มันเยอะขาแข็งเนี่ย คุ้มเข้าไปนี่
จังหวะเขาก็ลงดอกคุณเจ้าสิลงกำลังเออไปหยังก่อน
เออทำไมใหม่แล้วเขาหักมา
อ่า หน่อไม้
ดอกไม้หยัง
ทุกคน
อ๋อ
ทุกคนหน่อไม้ใหญ่เนาะ
อุ้ยกูคายเลยใจหลอนมึงเอ้ย
บ่ ดอกไม้หยังบ่ดอกไม้หยังก็เขาบ้านบ่น่ะ
น้ำไม่
ยับ
เออทำไมอันนี้
อ่ายับ
ยับเข้ามาพี่ไอ้
น้ำไม่ชุ่ง
ยับเข้ามานะ
ฮะ
เขาเขาดึงเข้ามา
ดอกไม้ทรง
อืม
ดอกไม้ปลูกบ่
อืม
เออ เจ้าบ่ไหวคนมานั่งน้อย
หน่อไม้ หน่อไม้กิมซุงบ่พี่น้องนี่เบิ่งนี่นี่หน่อบักใหญ่
เออ ไป เข้าได้คนเมียจะท่านได้ขึ้นได้
โอ้ย
ยาดอกเมียเรา
ต้องห่วงเนาะเมีย
ไปป้าเมียรถบ่
โลดบะโลดเมีย
โอ้โอ้โทษโทษ
เห็นบอกชูมือบ้านของเรา
ไม่คือยังขึ้นหล่นยันพัวไปป่า
อารถ
ให้
มามาใช่มันจริงจริงรถเมียยังอยู่ตลาดผูก
มันอะไร มึงจะนั่งท้าแล้วนั่งลง
บ่อนนี้ก็สิเพิ่นมีแต่มาขายหน่อไม้เนาะพี่น้องนี่จอดเอาคนแล้วก็ไปต่อนะพี่น้อง
เออมาไปว่า
รถก็สิแล่นไวๆเติบเนาะพี่น้องเอ้ยย้านบ่ทันการว่าซั้น
เป็นกรรมยังมันเหี่ยวไว้แน่
เอาทราบ
ก็ ตีเช้าไรมันมาอีกไหน
เหตุเป็นหอดอาจจะเหตุ สองกำก็มีสามกำ
คอยหักมีแต่อันน่ะได้คอยน่ะ
ผู้มานะ หอมนานาชาติผู้ก่อน หมอตั้งให้
แล้วก็บ่ค่อยได้ยินปะ
นักเช่นเช่นห้องหมอใหญ่เฮาแลบอก
นะ
หมอจัดการนะ
ในเส้นซ้ายของอันนี้
จับจับ
ทางใดอ่ะนะคุณ ฮะ เส้นของหมอใหญ่รถบ่
เว้เติมน้ำมันเนาะพี่น้อง
อาหารนั่นอะไรเนี่ย แล้วคุณอาหารน่ะ อาหารบ่อนเขาเจ้าขายซีโบซีดานเจ้า
เติมน้ำมันแล้วแล้วเพิ่นก็เตรียมออกไปคือเก่าเนาะพี่น้อง
ของสามน้องบ่เฒ่า
ซอก็อืม สาวปูก็บ่รู้คือกันว่าคลินิกอันนั้นมันตั้งอยู่ไสเนาะพี่น้อง แต่ก็ให้รถโดยสารพาไปเนาะ ตลาดนี้มันก็เอาของลงแล้วพี่น้อง
สมัยเก่าแหละ มาตลาดดาว
คือตลาดนะพี่น้อง
ฟ้าแล้ว หน่อไม้ต้นนี้นะฟ้าแล้ว เอาเนื้อแกง เออ
มาฮอดแล้วพี่น้องโรงหมอเนาะคลินิกเนาะพี่น้อง อันหลังท่าคิวเนาะพี่น้องสะปูก็ได้ลงทะเบียนให้แม่แล้วเนาะพี่น้อง ก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะก็เป็นครั้งแรกของสะปูเนาะพี่น้อง จักสิเป็นแนวใดเนาะ ตอนนี้ก็เอาออกมาแล้วเด้อทุกคนกวดแล้วแล้วเนาะ คนกวดก็ออกมาแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ก็สิได้เมือแล้วเนาะ เมือแล้ว ก็เบิดหลายแสนเติบแล้วพี่น้อง เพิ่นก็มาขายขนมให้นะพี่น้องสะปูก็บ่ได้ซื้อเนาะเพราะว่าเบิดเงินหลายเติบเลยว่าซั้น
ตะเก้าใส่แต่กุ๊ก ก็ชื่อพ่อเลย
ออกเมือแล้วบัดนี้เนาะพี่น้อง ได้ไปเลาะตลาดซ้ำเนาะฟ้าวเมือแล้วพี่น้อง เงินก็ เฟ้อเนาะพี่น้อง ของก็มีแต่แบบของแพงๆเนาะแพงพี่น้อง
ซื้อในบ้านนะว่าเจ้าพันมันจะขายได้ละบ้านนะ จะขายเป็นหาสิบเป็นแสนแต่แถวนี้มันคือ
เนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องมาฮอดเฮือนฮอดซานเลยเด้อกลับมาเนาะพี่น้องก็เบิดหลายแสนเติบก็คุ้มค่าเนาะพี่น้องเอ้ยไม่ว่าเพิ่นกวดแบบรายละเอียดเนาะพี่น้องเพิ่นกวดเลือดกวดอิหยังก็ แบบว่าเอ็กซเรย์เบิ่งเบิดในร่างกายก็ดีเบิดเนาะพี่น้องแต่ว่าหูหั้นมีปัญหาเนาะแบบว่าหูอักเสบหรือว่าหูติดเชื้ออิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่เป็นอะไรยาย
เออไข้แน่แล้ว
เป็นอะไรไปเห็นสวรรค์ครั้งแรกเป็นอะไร เป็นอะไร
อ้าว ใช่แล้วบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
เพิ่นบ่เคยไปจักเทื่อเนาะพี่น้องว่าสิพาเลาะตลาดก็ย้านมันค่ำเนาะ อีกอย่างแบบว่าเงินก็บ่ค่อยอันหลายนะพี่น้องก็เลยแบบบ่ได้สู่พาเพิ่นเลาะนะพี่น้องเพิ่นก็บ่เคยไปและสปูก็บ่ค่อยได้เลาะตลาดแบบนี้จักเทื่อนะพี่น้อง ส่วนหลายอัน
มีแต่ไปว่าซี่เลย
ส่วนหลายจะไปแต่ตลาดเซนูนะพี่น้องบ่ค่อยได้ไปดอกตลาดสวรรค์เนาะมันไกลเนาะพี่น้อง เขาก็มาใกล้ๆนี่แล้วเนาะตามงบประมาณของเจ้าของเนาะพี่น้องถ้าจะไปไกลกันเนาะ ดีขึ้นแล้วเนาะยายบัดนี้เนาะ
เออ
ดีขึ้นแล้วว่าซั่นเนาะพี่น้องเอาพ่อแม่พี่น้องคลิปสปูก็จิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ้อกันคลิปหน้าฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สปูเด็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดีพี่น้อง